น้องจอดรอผมนะผมเปลี่ยนรถไอ้ผมจอดรถมันทิ้ง
ขับผ่านทาง
ร่างทรงเดิมครับทรงยืนบ้าน
เอ้ยไปไหนหมดอะเพื่อนเราไปไหนหมดอะเมื่อกี้ยังอยู่เยอะอยู่เลยไปไหนแล้ว
เนี่ยอยู่อยู่ตรงโฮมโปร
แต่เขาเหมือนมายังไม่ครบนะ
อยู่อยู่อยู่บนเขาด้วยเฮ้ยถอยมาโฮมโปรหน่อย
ต้องรีบรีบเอาดิถ้ามันยังไม่ครบต้องรีบเอาดิ
ไม่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราน้อยจัด
เราอะ
ต้องดู
เพื่อนเราน้อยจัดเลย
ต้องดูรอบๆด้วยพี่สมไม่ครบเหมือนกันตอนนี้
ไม่ครบเหมือนกันไอ้เหี้ยกระจายกัน
หมอบไปนะหมอบไปนะ
จะถึงแล้วพี่
หมอบไปนะหัว
กูอยู่แล้วนะกูอยู่แล้วนะ
ชนเลยมาชนเลยเอาระเบิดมาด้วยเอาระเบิดมาด้วย
เปิดไหมมีระเบิดไหม
ไม่มีแล้ว
มามามา
ไม่พี่
ถ้าระวังโดนชนนะระวังโดนชนนะ
เดมอนมีระเบิด
ไปด้วยจานพิงผมไปด้วยจานพิง
ครับลุงทอม
เฮ้ยมันน้อยมาดิมาดิมันน้อยมาดิ
มามาพี่บานบอกบอกบอกเพื่อนออกบ้านหนะครับพี่บานไม่เบื่อบ้านเลยไงพี่วันๆก็อยู่แต่บ้านฟาร์มเสร็จก็กลับมาบ้านไม่เบื่อบ้านเลยไงวะมีอย่างนี้
บ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวตรงหมดย่าเดี๋ยวตรงหมด
ผมอาจจะไม่บวกนะว่าชื่อมันยังแดง
เล่นถนนเล่นถนนเล่นถนนมาเล่น
เย็นถึงบ้าน
อย่าเล่นเนินถ้าจะขึ้นอ่ะมึงขึ้น
เล่นถนนเล่นถนนมาเล่นถนนมาเล่นถนน
ทำอ่ะ
วัดเลยปะอย่าวัดเลยเฮียกลัวเฮียอะไรลงวัดเลย
ลงอีกฝั่งนี้ลงอีกฝั่งนี้อ่ะเล่นอีกฝั่งหนึ่งมา
เรียกเรียกว่าจะเขาออกมาเปล่าพี่บานอะ
แฟงมีอาหารไหมแฟง
คนน้อยกว่าด้วย
จะตายห่าพี่โอมขออาหารหน่อยพี่ผมเลข
ไม่มีอาหาร
แจ็คมีอาหารมาเพื่อน
ไอ้ไทยไทยไทย
แต่ว่าแปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่
แต่ว่าขอด้วยแต่ว่า
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
มีใครมีอาหารไหม
มันจะไม่กล้าอีกเหรอวะไอ้เฮียมึงดูดิมันเล่นเหมือนทุกแก๊งเลยว่ะโอ้
เขาคิดว่าเราจะ
หวยเอ้ย
ยืนบนถนนดิไปยืนบนถนนให้เขาหน่อยดิดันไปดันไปหน่อย
ASAP ไม่ได้บ้านไม่เล่น
ASAP ยืนบ้าน
เขารอเราขึ้นไปนี่สุดประเทศไหนวะเนี่ย
ถ้าแกเหยียบปูนเราจะตีแก
มาแล้วเว้ย
แก้แค้นแน่
เอาไหม
โดนแน่
ให้มันเถิบลงมาหน่อย
ไม้ค้ำนะไม้ค้ำไว้
ไม่ออกจากปูนเลยว่ะไปอ่ะพี่บานสั่งไฟหน่อยสั่งไฟกลางถนนหน่อยดิ
ใครตายเด้งนะครับ
ไฟกลางถนนหน่อยดิพี่บานสั่งไฟกลางถนนหน่อยดิ
ไปไปเข้ามาไปหนูเข้ามา
พี่บานสั่งไฟกลางถนนหน่อยดิพี่
แล้วเพลงไฮไลท์มาด้วย
หลวงพี่เอาจากวัดได้แล้วหลวงพี่เอาจากวัดได้แล้วหลวงพี่มามา
ไอ้เฮียไม่ออกจริงๆอ่ะมึงดูมันไม่ออกจริงๆอ่ะ
ไอ้
เฮียหลวงพี่ออกจากวัดไอ้สายโคตรแรง
พี่ออกมาแล้วนะพี่
ลงข้างหลังบ้านไปขึ้นรถไปลงข้างหลัง
สั่งสั่งสั่งออกบ้านนะครับสั่งออกบ้านหน่อยสั่งออกบ้านหน่อยสั่งออกบ้านหน่อยมามามา
เหมือนเดิมมันก็แจ้ง
มามา
มาเลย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 ติดตัวลงไปติดตัวลงไป
ไม่ออกจากบ้านอีกเฮีย เล่นยังไงของมึงวะเนี่ยเล่นในบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะ
มามามาไม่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 มา
เข้าในเข้าในเข้าใน
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
มามามาเข้าในหน่อยเข้าใน
สวยน้องไอออนไอไฟสวย แทงมาแทง
มันหลุดมาเอาก่อนมัน
ตาย
ตายด้วย
โง่
เจ๊แฟงได้เจ๊แฟง
ตายเฮ้ยไม่ชุบไปตัวชุบไปตัวชุบ
โง่โง่โง่มาก
ยิงหน่อยยิงหน่อยชุบแล้ว
ดูหน่อยฟังดูหน่อย
ฟังที่อะไร
ชุบครบหน่อย สวย
ไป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 
แทงรู้กัน
ชุบอยู่ชุบอยู่ไอ้เพื่อนหน่อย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 
โตโตโต
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
ไม่ตาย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 
สวยสวยสวยครับพี่
ตายตายได้ตาย
ชุบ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 อยู่เจ๊เจ๊ชุบ cancel cancel ไป cancel ไป
ชุบเลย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 
พี่เป้าพี่เป้าพี่เป้า
เล่นอย่างเงี้ยเล่นอยู่ในบ้าน
อะไรอะไรอะไรกูแค่อย่างเดียวอ่ะมาดิ
เกินเกินเกินครับ
ไปเลย
ไปเลยเลย
บ้านแล้ว
ดิ้งให้ดีใครอ่ะใคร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 ตายดิ้ง
คิดไม่ออก
โง่
มันชุบมัน
โง่จัดโง่จัด
ชุบมัน
ห่อดิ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 
เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึงเก็บไปไปดิไปดิ
หลีกหลีกหลีก
ห่อห่อดิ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 
ห่อมันห่อมัน
ห่อก่อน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 
ชุบไปเต่าแล้วชุบไปเต่าแล้ว
พี่โอมเหรอพี่โอมตื่นพี่โอมไอ้ก๊อตเหรอ
เอาแล้วไป คนเดียวเล่นคนเดียว
ปล่อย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 เลยปล่อยเลยไปเลยไปเลย
ไม่ไม่เล่นอ่ะไม่
ห่อไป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 เร็วๆห่อไปห่อไปเร็วๆห่อไป
ตีตีเซตีเซ
ใครตายเด้งดิ ต่างแจ๊บ
เลย
กลาง
ลิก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 
เฮ้ยมึงปล่อยมาทำทรงทำไมเนี่ยเฮียเนี่ยมึงปล่อยมาทำทรงไหมเนี่ยมึงกระทืบมาดิปล่อยมาทำทรงอีกแล้วเฮียจะเก็บสิบเก็บห้าเก็บแปดเก็บเก้าเก็บสิบอีกแล้ว
ตายตาย
สี่ห้าคนเมื่อกี้ตะโกนนะ สี่ห้าคนรู้เมื่อกี้ตะโกน
ไปไปอุ้ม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 ไป
เฮ้ยกูไม่กูไม่
ไม่ต้องหลบ
ไปบ้านไปบ้าน
ไอโชคไปไหนวะ
ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้
ไม่หมดอ่ะไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดอ่ะ
ไอโชคแม่กลับก่อน
ขึ้นรถด้วยเดี๋ยวมันจะลบรถ
อ่าสิบดีกว่าพี่เราไป
แปดยางแตกหมดแล้วไป
เพื่อนโดนช่วยเพื่อนหน่อย
มีสี่เคส
แจ็คจุกแจ็คจุกแจ็คจุกจุกแจ็คจุก
ไม่เป็นไรแค่นี้พอแล้วแค่นี้เหลือๆเลย
มันไม่กล้าไปไล่เคสหรอกรอรอแถวนี้รอแถวนี้
ไม่สิบห้า
แล้วไปเลยไปเลยใครลงมาไล่อ่ะแตกแล้วไปเลยไปเลย
เหลือมาที่บ้านหน่อยครับพี่ผมเอาเปรมาสองคนครับ
สวยสวยสวย
ห้าตำรวจสิบห้าชิวพี่
ไปอยู่ไหนอะไป
ขับกลับบ้านครับพี่กำลังขับกลับบ้านครับ
มีห่อให้ที่บ้านมีห่อให้มีห่อให้
ครับนะผมกำลังกลับครับ
ไอ้จุก
มีห่อ
เลย
มีห่อตกอยู่มาสองสาม
เราห่อศพให้หมด
บ้านเราไปกับบ้านมีห่อเยอะห่อเยอะ
ได้มาสองเคสนะครับ
มีห่อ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 
ห้าคนเรียกใครมีห่อควรจะช่วยกันห่อก่อนนะเว้ย
เหลือแค่ห้าเหลือแค่ห้าเหลือแค่ห้าที่บ้าน
บ้านหน่อยเซ็ตบ้านหน่อยแล้วแล้ว
จะตึงด้วยเดี๋ยวกูเปิดเพลงตึงอ่ะกูเปิดเพลงไฮไลท์อ่ะเยสแบบไฮไลท์บอสซีอ่ะ
ไอ้นั่นเป็นไงเหรออินโซนิกโตนิซานิโกนิโก
เอออยู่บน
นะเดี๋ยวเอาห่อก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
น้ำมันตื่นหมดแล้วมันตื่นหมดแล้ว
มันมีแค่ห้านี่ถูกไหม
ใช่ใช่ห้า
ใครไม่ดุ้งก็ไม่น่ามีตัวล่าแล้วมัน
มันคงไม่กล้าออกมาล่าหรอกมั้ง
ไม่คือเมื่อกี้เมื่อกี้มันเยอะมันเยอะกว่านั้นไม่ใช่เหรอมันน่าจะเด้งเข้าคุกกันหมดเลยมั้งใช่ปะ
ตีแปดมารอดักทางไอ้นี่นะปั๊มบนนะปั๊มบนในเมืองนะตีแปดมารอดัก
บ้านไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยปั๊มบน
ปั๊มบนปั๊มบนปั๊มบน
ผมใกล้ผมใกล้
ดักสี่แปดอยู่
ตำรวจสิบห้าที่เราอุ้มเป็นสิบเอาให้หมดนะ
ตายจุก
เอาเข้าบ้านปุ๊บเราแทงตำรวจได้หมดเลยพี่
ห้า
ตายปะ
มาโคมหน่อยได้ปะ
ไม่รู้ว่าพี่
ตายปะมึงเล็งได้ปะ
ไม่ได้หลักพี่ไม่ตายปะวะ
ตายจุกมึงวิ่งผ่านได้ตายกูห่อกูห่อไปกูห่อไปกูห่อไป
ไปดิไปดิไปดิ
อ้าวเหี้ยเปกูอยู่ไหนวะ
กูมีนะเอาปะกูกูเล่นไว้เนี่ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอารถไปนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับรถพาอุ้ยรถไม่เอี่ยมใหม่ๆเลยอ่ะจูนปะเนี่ยรถมันไปปะ
เออรถไปด้วย
กูจะพังว่ะเจ๊
ไอ้เหี้ยรถมันจูนอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไม่เลี้ยวเหรอชวนไม่เลี้ยววะ
รถจูนอย่างโง่ไอ้เหี้ยเหมือนกูขับ buggy อ่ะไอ้เหี้ยไอ้ขับ buggy หน่อยนึงอ่ะ